รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยขึ้นทุกคนแข็งแรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอ้อคนสวย
วันนี้นะคะพบกับดรนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นะคะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ต้องบอกคุณหมอว่ามีเรื่องมาปรึกษาคุณหมอสักนิดนึงค่ะ
ทำไมครับ
คือว่าเวลาคุณแม่ลูกอ่อน บางคนน้ำนมไม่ม
น้ำนมไม่ออกีก็กินบวบเลยเนี่ยในบวบนี่เลยเขาบอกว่าบวบนี่นะนอกจากจะทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วที่สำคัญคือทำแกงเลียง
ไม่ กินบวบเลยเหรอคะ
ในแกงเลียงก็จะใส่ทั้งหลายอย่างทั้งพริกทั้งต้นหอมอะไรต่าง
ใส่ผักเยอะมาก
ผักเยอะมากแล้วก็ไม่มีกะทิด้วยก็กินแล้วไม่อ้วนแต่ว่าน้ำนมแม่จะออกเยอะ
คือว่ากินบวบนี่น้ำนมแม่จะออกเยอะ
เยอะแล้วก็ที่สำคัญคือแม่จะได้สารที่สำคัญมากคือธาตุเหล็ก ซึ่งทั้งแม่และลูกต้องการอย่างยิ่งในการสร้างกระดูกและ น้ำเลือด เม็ดเลือดแดงนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
งั้นกินบวบนี่แข็งแรงทั้งแม่และลูกอ่อนด้วย
แล้วอย่างนี้คือนอกจากน้ำนมแม่ออกเยอะแล้วมีน้ำนมเยอะแล้วบวบยังให้ประโยชน์อะไรอีกบ้าง
ครับ ธาตุเหล็กเนี่ยสำคัญมากคนไทยเราเป็นโรคโลหิตจางเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วโลหิตจางส่วนใหญ่จะเกิดการเสียธาตุเหล็กออกไปจากร่างกาย
ใช่ จริงค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะตัวในนี้เนี่ยมันมียาเขาเรียกว่ายาเย็น มันจะปรับร่างกายเราเวลาเราไปกินของร้อนพวกพริกพวกอะไรเข้าไปเยอะๆในร่างกายมันร้อนรุ่มหรือมึนๆงงๆเนี่ยปากเปื่อยปากเป็นแผลวิตามิน B ขาดวิตามิน C ขาดวิตามิน D ขาด บวบจะแก้หมดเลยรวมทั้งแมกนีเซียมและซิงค์นะที่จะช่วยทำให้สมองโปร่งใสผ่องใส
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าพอ
อันนี้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะ
ทานเข้าไปปุ๊บเหมือนเป็นธาตุเย็นร่างกายเราก็จะเย็นขึ้น
ครับ ธาตุเย็น แล้วก็อุจจาระลำไส้เราจะถูกปรับมะเร็งลำไส้เนี่ยอย่าไป รับรองนอกจากกินกล้วยน้ำว้าแล้วบวบนี่จะช่วยรักษามะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งในส่วนที่เป็นลำไส้ส่วนบน
อือหือ
กล้วยน้ำว้าก็จะช่วยได้เยอะแต่ว่าอันนี้ช่วยสนับสนุนเลย
และแบบนี้คือบวบนอกจากว่าผลบวบแล้วเนี่ย ลำต้นของเขาเมล็ดด้อกสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
โอ บ้านผมปลูกบวบด้วยนะเนี่ยบวบเนี่ย ที่บ้านผมนะปลูกไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะปลูกได้ประมาณนี้แหละใช้ได้
ค่ะ
แล้วที่บ้านปลูกนะปลูกไว้ที่ข้างรั้วปลูกด้วยนะครับโอ้ได้สนุกมากเลยคือที่บ้านเนี่ยนะ
บ้านคุณหมอปลูกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
รั้วหลังบ้านนี่มันมีคลองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ปลูกข้างคลองเลยแล้วก็ทำแผงมันขึ้นแล้วก็พอปลูกเสร็จนะผักที่ปลูกในแปลงข้างๆรั้วเนี่ยที่ปลูกผักไอ้นี่ไว้นะแมลงไม่มากินเลย
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่า ตัวมันเองเนี่ยทั้งใบ ดอกและลูกมันเนี่ยมีกลิ่นที่ไล่แมลง
กลิ่นแรงใช่ไหมคะ
กลิ่นแรงคือแมลงไม่ได้เข้ามาใกล้นี่หัวใจเต้น แมลงหัวใจเต้นหัวอะไรจริงๆนะหัวใจ
<laughs> แมลงยอมแพ้ค่ะ
ระเบิดเลยนะจริงๆมันมีพวกดิจิตอลิสอยู่ในนี้มันมีสารชนิดหนึ่งที่แมลงเข้ามาแล้วหัวใจมันจะระเบิดหัวใจมันจะเต้นถี่แล้วมันไม่ไหวมันต้องหนีแล้วเพราะฉะนั้น
ไล่แมลงได้
ได้แมลงได้นะก่อนอื่นนะ จะซื้อยังไงเราไม่ได้ปลูกตอนนี้ยังปลูกไม่ทันกินอ่ะไปตลาดนะกรุณาอย่าไปซื้ออย่างนี้นะอย่านึกว่า
อืม
มันงองอสวยอย่างเงี้ยไม่ดีนะ อันนี้คือบวบขาดน้ำ พอบอกขาดน้ำมันก็งอหงิกนะแล้วบวบที่โดน
อืม
คือบางลูกเนี่ยมันโดนแมลงมาช่วงนี้มันแห้งไปมันก็ไม่สวยเราอย่าไปซื้อนะเพราะอันนี้มันแก่แล้วจะขมมากแล้วกินแล้วมันไม่อร่อยไม่หวานนะแต่ให้ซื้ออย่างนี้ไม่ซื้อนะให้ซื้ออย่างนี้เลยนะเขียวเขียวนี่ดูสีที่ครับต่างขนาดไหน
อันนี้ไม่ควรซื้อ อืม
นี่สดชื่นนะเขียวสดชื่นนะ ร่องเหลี่ยมนี่ตรงลึก ร่องเหลี่ยมตรงลึก รับรองว่าอันนี้ไม่ขมเลยนะหวานเจี๊ยบเลยนะอันนี้ขมมากเลยทีนี้พอได้มาเวลาเราจะกินเนี่ยนะกรุณาปอก
ค่ะ ปอกยังไงคะ
เอาเฉพาะเหลี่ยมออก อย่าปอกเปลือกออกหมดนะเวลาปอกเนี่ยปอกเอาเหลี่ยมออกอย่างเงี้ยเอาเฉพาะเหลี่ยมนะเพราะว่ามันขมอยู่ที่เหลี่ยมเนี่ยมันไม่อร่อย อย่างต้นนี้ถ้าไม่ต้องปอกเปลือกเลยก็ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่อร่อยตรงเหลี่ยมนี่ฮะ เอา
ทำไมถึงเอาแค่เหลี่ยมออกอย่างเดียวล่ะคะปลอกหมดเลยไม่ได้เหรอคะ
วิตามินเกลือแร่ธาตุเหล็กอะไรอยู่ที่เปลือกมันหมดเลยแต่ว่าเราเอาต้องมาเอาว่าตรงนี้มันคือส่วนที่ขมมันเอาแค่นี้ออกไปละ
อื ม
เราเอาเฉพาะส่วนที่มันขมออกไปนะเนี่ย แค่นี้ เราไม่ต้องเอาออกหมดนะกรุณาอย่าเอาหมดนะ เพราะว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่เปลือกที่ติดมานี่แหละครับเนี่ยอย่างเนี้ยเปลือกเนี้ย
อืม
เราเอาเปลือกติดมาด้วยเราจะเลียมออกมันจะไม่ขมละ แล้วเวลาเข้าไปต้มละเวลาต้มเนี่ยเราต้องใช้เวลานิดนึงครับผัดต้มเนี่ยถ้าเราเปลือกไว้เนี่ย
อืม
สารที่อยู่ในเปลือกมันจะละลายมาในน้ำแกงแล้วอย่าไปกลัวนะ
อืม
ไม่มียาฆ่าแมลงนะเพราะว่าบวบนี่แมลงมันไม่กินนะ
<laughs> โอเคมันกลิ่นมันแรงด้วย
มันกินมันแต่ว่าแม้กระทั่งแมลงที่มาผสมมันนี่ยังต้องเป็นแมลงที่ตัวใหญ่เลยตัวเล็กเข้ามาผสมมันสลบตายเลยนะต้องแมลงตัวใหญ่ที่มาผสมพันธุ์มัน
อืม ก็คือว่าทำเมนูได้หลายเมนูด้วยคือจะเป็นแบบ แกงเลียงจิ้มน้ำพริกสด
จิ้มน้ำพริกก็ได้แกงเลียงก็ได้นะมาผัดไข่โอ้ผมชอบมาก
ๆเยอะจริงๆคุณแม่บ้านทำได้
กระเทียม ลงไปนิดนึงเอาบวบไปผัดแล้วก็ไข่ลงหมูเหมือไม่ต้องใส่เลยนะโอ้โหอร่อยสุดยอดเลย
อืม มีประโยชน์ด้วยหาทานง่ายอย่างนี้ถามเคล็ดลับคุณหมอในเรื่องของการปลูกบวบนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้ง่ายมากเลยนะ
ยังไงคะ
คือบวบนี่นะปกตินี่นะ แมลงอะไรก็ไม่กินเม็ดมันนะก็เราก็ยกร่องนิดนึงตรงที่เราจะปลูกต้นมันนะอย่าให้แห้งอย่าให้แห้งอย่าให้เปียกเกินไปนะจืดๆแล้วเอาเม็ดหยอดเท่านั้นเองจบข่าว
อืม อืม แค่นั้นเลย
หยอดเม็ดลงไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอาที่ให้มันเลื้อยหน่อยนี่ แต่ว่า
รดน้ำรดน้ำ
รดน้ำอะแต่หน้านี้ไม่ต้องรดฝนมันตก
ฝนตกอยู่แล้ววันนี้นะคะขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ไปติดตามโยคะแก้ออฟฟิศซินโดรมกันค่ะ
สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะนั่งจ้องคอมกันเป็นเวลานานยาวนานทั้งวันนะคะกว่าจะยอมเสร็จงานจริงๆแล้วเป็นการทำที่ผิดนะคะ ตามหลักของการ ดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ น่าจะประมาณ 1 ชั่วโมงเราควรจะหยุดพักสัก 5 นาที เป็นการยืดเหยียดและผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ วันนี้นะคะตุนนำท่าโยคะในการยืดสะบักและหัวไหล่มาฝากกันค่ะ เป็นท่าง่ายๆนะคะ ประสานมือด้านหน้าเลยค่ะ ยืดแขนตึงค่ะ หายใจเข้าค่อยๆ ยืดแขนค่ะ ขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ช้าๆค่ะ ยืดลำตัวขึ้นไป แล้วหายใจออกค่ะ ค่อยๆ ผ่อนคลายลงมาช้าๆค่ะ และท่าต่อไปนะคะ ประสานมือข้างหลังนะคะ แล้วหายใจเข้านะคะ ค่อยๆค่ะ เปิดสะบักขึ้นแล้วเหยียดแขนขึ้นไป ถ้าเก้าอี้บนโต๊ะทำงานส่วนใหญ่จะมีพนักพิงนะคะ ให้เราไปวางบนพนักพิงค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ ก้มลงช้าๆค่ะ ก้มลำตัวลงให้ อกหน้าท้องชิดบริเวณต้นขาแล้วดันแขนขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยยืดบริเวณหัวไหล่ได้ ดีทีเดียวนะคะ และหายใจเข้าค่อยๆ ดึงตัวขึ้นช้าๆค่ะ แล้วหายใจออก ลดมือลงค่ะ จบไปแล้วนะคะกับโยคะที่ช่วยในการยืดสะบักและหัวไหล่ของผู้ที่ต้องนั่งโต๊ะทำงานเป็นระยะเวลานานๆ ง่ายๆใช่ไหมคะ ไม่ถึง 5 นาทีด้วยค่ะ ฝึกฝนเป็นประจำนะคะ
ตอนนี้ใครๆก็หันมาวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าจะวิ่งให้ปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดีได้อย่างไร มีคำแนะนำจากคุณหมอเมย์แพทย์หญิงสมิตดาสังคโพค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะมีวิธียังไงที่จะให้วิ่งแล้วไม่บาดเจ็บและปลอดภัยคะ
ถ้าวิ่งง่ายๆลดการบาดเจ็บนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้แนะนำให้ลงที่เต็มเท้าหรือลงหน้าเท้ามากหน่อยนะคะ
ค่ะ
ตัวเอนไปข้างหน้านิดนึง
นิดหนึ่ง
จังหวะที่เท้าน้ำหนักแตะพื้นเนี่ย ช่วงต้องอยู่ใกล้ๆช่วงสะโพกเห็นเท้ากับสะโพกนะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน บางคนวิ่งแล้วลงอย่างเงี้ย วิ่งแล้ววิ่งมาลงส้นนี้อย่างนี้ เห็นไหมช่วงเท้าห่างกับสะโพกเยอะ
ค่ะ คือไม่ต้องก้าวยาว
ใช่ไม่ต้องก้าวยาวก้าวที่สั้นลงมาแล้วเราสามารถ เท้าเราสะโพกเราเนี่ย ไปให้ข้างหน้าอีกนิดนึง ตัวเอนนิดนึงสะโพกไปข้างหน้าให้ได้อีกนิดนึง น้ำหนักลงตรงกลางจะไม่ค่อยบาดเจ็บแต่ถ้าเราวิ่งแล้วเราส้นแทกเห็นไหมอันนี้ปลายเท้าอยู่นี้สะโพกอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นแรงเหมือน reaction force ดันขึ้นมา แล้วก็จะเจ็บทั้งข้อเท้า เจ็บทั้งหัวเข่าบางทีก็เจ็บสะโพกปวดหลัง
เข่าด้วย ค่ะ ถ้านี่นะคะ อันนี้คือถูกต้องไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวเราจะต้องมาลองวิ่งดู ตักต้องเป็นแบบ
ประมาณนี้
step อะจริงๆแบบมันจะได้เห็นว่าเป็นอย่างไร ใช่ตักต้องใช่ตักต้องเอนตัวไปข้างหน้านิดนึงไปข้างหน้าเหมือนจะล้มอะ
เดี๋ยวลองวิ่งยังไงดีพี่หนุ่ย
เหมือนจะล้มใช่
อ๋อเหมือนจะล้มไปข้างหน้าแต่ว่า คือสะโพกกับตัว
แต่ไม่ต้องเหมือนกันนะจะทิ่ม
โอเค
เหมือนอย่างนี้นะ อ่ะ โน้มมาโน้มมาตัวโน้มมา
ค่ะ
โน้มมาทิ้งตัวมาเลยทิ้งตัวมาทิ้งตัวมาวิ่งมาปล่อยขามา
ทิ้งเลยเหรอ
ปล่อยขามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อันนี้คือถูกต้อง
เราจะได้ feeling แบบของการโน้มไปข้างหน้าบางคนเนี่ยเวลาเขาฝึกวิ่งกัน เขาก็เอนตัวไปข้างหน้านิดหน่อย lean forward ก็คือเอนตัวไปข้างหน้าทั้งหมดเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ไปแค่หน้านะ
อ่ะ
เราจะเอนหน้านิดๆค่ะ
อ๋อไปด้วยกันทั้งหมดเลย
ใช่ไปด้วยกันอันนี้ต้องฝึกฝนค่ะตัก
ค่ะมีกล้ามเนื้อมัดไหนอีกที่สำคัญกับการวิ่ง
สำคัญที่สุดเลยในยุคนี้นะคะ ไม่ควรไม่ทำเลยคือกล้ามเนื้อ core body
แกนกลางลำตัว
กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมีทั้งท้องหลังสะโพกแล้วก็หน้าขา
ค่ะ มีท่าไหนที่คุณหมอแนะนำ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะคะกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนี้ง่ายๆเวลาเรายืนเนี่ยเขม่าท้อง ตักลองเขม่าท้องให้แรงที่สุดที่เขม่าได้ เขม่าเหมือนดึงสะดือเข้าไปหากระดูกด้านใน
ค่ะ อือหือ
เสร็จแล้วลองทำแค่ 50% เขม่าแค่ 50% ของแรงเมื่อกี้
ค่ะ
เราเอามือเนี่ยถ้า test นะคะเราจะจับตรงกระดูกเชิงกรานเรา แล้วเราจะรู้เลยว่ามี toning ของการเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมา
อ่า
แค่นี้ อันนี้คือการฝึกระหว่างวันเราสามารถทำได้ตลอดเลยที่เรานั่งทำงานหรือยืน
ค่ะ แค่หดหน้าท้องลงไป
หรือเดิน ใช่อันนี้คือการสร้าง internal corset คือเหมือนเคยเห็นที่เขาใส่ที่รัดเอวกันใช่ไหมคนแก่อันนี้คือเราสร้างกล้ามเนื้อของเรามาประคองหลังเราเอง
ก็ได้กล้ามเนื้อเลย ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือหนึ่งท่าที่สามารถทำได้ทั้งวัน
อืมอยู่เฉยๆก็ทำได้นะไม่ต้องใช้อุปกรณ์
ทำเบาๆอยู่เฉยๆทำได้ทำได้ ทุกชั่วโมงเลยชั่วโมงหนึ่ง20
ค่ะ
ที
ค่ะ
แบบนี้ค่ะเราจะสามารถ control กล้ามเนื้อเราทำไมพวกนี้ถึงสำคัญเวลาเราลุกเวลาเราเดินเวลาเราขยับเวลาเราวิ่งเราจะต้องประคองกระดูกสันหลังเส้นประสาทของเราทั้งหมดไปกับตัวเราให้ได้นานที่สุดนั้นถ้ากล้ามเนื้อพวกนี้ไม่แข็งแรงปั๊บมันก็จะเหมือน อยู่ไว้อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดการบาดเจ็บ เนี่ยถ้าแข็งแรงนะรับรองคุณจะเป็นคนที่วิ่งเก่งวิ่งดีแล้วก็วิ่งเร็ว
นอกเหนือจากท่าแบบนี้แล้วมีท่าไหนอีกที่คุณหมอจะแนะนำคะ
ท่าที่ฮิตที่สุดเลยที่เขาจะบอกกันคือ squat ค่ะ
ค่ะ อืม
squat เนี่ยขาอาจจะเท่าช่วงไหล่หรือกว้างกว่าเล็กน้อย
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
นะคะ ตักหย่อนก้นลงไปข้างหลังเหมือนนั่งเก้าอี้เข่าเราจะต้องไม่เลยปลายเท้าดีก็ถูกต้องอย่างนี้เลยเข่าไม่เลยปลายเท้า
ค่ะ
ทีนี้ หลังต้องไม่แอนนะคะขอโทษตักเก็บสะโพกดีมากเลยอย่างนี้ถูกต้องตักขึ้นค่ะลงใหม่ นี่เก็บก้นให้ได้หลังไม่แอนดีถ้าเรามีเพื่อนเรามี partner เราให้ partner เรานะคะเอามือกั้นไว้อย่างนี้ไม่ให้ไปไม่ให้มาข้างหน้านะคะ
อันนี้คือ squat มี
ใช่อันนี้ squat มี
อีกไหมคะ
squat นะถัดมาเป็น leg lunge lunge เนี่ยการจัดวางเท้าหน้าหลังขนานกัน
ค่ะ
เท้าหลังเปิดเท้าหลังขึ้นนิดนึงนะคะน้ำหนักเราจะลงตรงๆเข่าไม่เลยไปเท้าดีมากแบบนี้เลยแล้วก็ขึ้น อันนี้เราจะได้กล้ามเนื้อหน้าขากล้ามเนื้อสะโพก ตักลองทำ
เป็นการทำจนกว่าเราจะรู้สึกว่า
เราจะทำแค่สัก15 ครั้งก็เพียงพอ เราค่อยๆดูนี่จะเริ่มตึงหน้าขาด้านหน้า
ค่ะ
แต่จริงสะโพกด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือเล็กหลัง ใช่ไหม
ได้ออกแรงเหมือนกันนะ
นะถูกต้องถูกต้อง
เหมือนได้เหงื่อเบาๆค่ะ
แล้วก็สะโพกข้างๆนี่สำคัญเป็นมัดสำคัญมากๆสำหรับนักวิ่ง
มีท่าไหนที่ช่วยให้กล้าม
นี่กลางอย่างนี้เลย เราตัวให้ตรงใช่เขม่าท้องเกร็งหลังนะคะตัวต้องไม่แกว่ง
ง่ายๆนะ ค่ะ
ตักกางขาออกนั่นแหละ นั่นแหละ
ตัวตรงนะคะ
ตัวตรง มือตักข้างนี้ตักจะจับแล้วตักจะรู้สึกเลยว่าท้องตักเกร็งถูกไหม
ได้กล้ามเนื้อช่วงนี้ด้วยจุดเริ่มต้นของการออกมาวิ่งอยากให้หม่อเมย์เชิญชวนสักนิดนึง
ใช่ ใช กีฬาวิ่งเนี่ยเป็นกีฬาที่ง่ายค่ะเราก็เด็กๆเราโตมาแล้วก็คุ้นเคยกับการวิ่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ ตระหนักถึงการออกกำลังกายสำหรับชีวิตปัจจุบันคนยุคนี้ นั่งทำงานเป็นส่วนใหญ่อยู่กับโต๊ะอยู่กับรถอยู่กับคอมพิวเตอร์มันพาโรคหลายๆโรคมานั้นการมาวิ่งการมาใช้กล้ามเนื้อแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงเราจะสามารถเอาความแข็งแรงนั้นนะกลับไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วยอย่างนั่งทำงานนานๆกล้ามเนื้อบ่าคอก็จะดีกว่า กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกก็จะดีกว่า
ค่ะ
เราออกกำลังกายได้ทุกที่ค่ะตักเมื่อกี้ที่สอนไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำบน แถวโต๊ะเราก็ได้
ออฟฟิศก็ได้
ออฟฟิศเราก็ได้เราไม่ได้ต้องอายใครเลยเราชวนเพื่อนๆมาทำก็ยังได้ นั้นเนี่ยชีวิตปัจจุบันอยากให้เพื่อนๆมาออกกำลังกายกันนะคะเริ่มจากการวิ่งหรือเดินใครไม่เคยวิ่งเลยอ่ะมาเดินก่อนเดินเร็วสลับวิ่งเดินเร็วสลับวิ่ง
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะประโยชน์ของการออกกำลังกายมีมากมายนะคะอยากให้อาการบาดเจ็บต่างๆของร่างกายมาเป็นข้อจำกัดอย่างเช่นวันนี้นะคะที่เรานำมาฝากกันก็คือการวิ่งนะคะวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากหมอเมย์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะตาสวัสดีค่ะ
เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อนปรับตัวสู้โรคภัยรับสิ่งใหม่เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทานเราคอยขึ้นทุกคนแข็ง แรง